พระครูศาสนกิจจานุโยค แห่งวัดดอนตะรุง ตำบลเกาะพลับพลา อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี นามเดิมประยุทธ์เท่าเทียมตน เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ณ บ้านเลขที่ เก้าสิบ หมู่ที่ ห้า ตำบลเขาแร้ง อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี เป็นบุตรของนายมีเท่าเทียมตน และนางบัวผันเท่าเทียมตน ในวัยเด็กได้เข้ารับการศึกษา จนจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ หลังจบการศึกษาแล้วก็ได้ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำนา เลี้ยงโคกระบือ ครั้นเมื่อเจริญวัยอายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปี ท่านได้รับขึ้นการเกณฑ์ทหารกองประจำการ สังกัดค่ายธนรัตน์ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หลังจากปลดประจำการอายุได้ ยี่สิบสาม ปี ท่านก็ได้เข้าพิธีอุปสมบท ในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบ ณ วัดโสดาประดิษฐาราม โดยมีพระครูจันทสารานุวัตร วัดห้วยตะแคง เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการข้ออัตโยโค วัดเขาวังสะดึง เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอธิการเพิ่มกามโร วัดเกาะลอย เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้ฉายาในเพศบรรพชิตว่า ประยุทธ์ ยุตตโยโค พระภิกษุประยุทธ์ยุตตโยโค สอบได้นักธรรมชั้นตรีในปีพศสองพันห้าร้อยสิบ นักธรรมชั้นโทในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นักธรรมชั้นเอกในปีพศสองพันห้าร้อยสิบสอง ครั้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบหก พระภิกษุประยุทธ์ยุตตโยโค ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดดอนตะรุง ในตำแหน่งพระอธิการสมภารเจ้าแห่งวัดดอนตะรุงสืบมา พระอธิการประยุทธ์ยุตตโยโค ครองตำแหน่งพระสังฆาธิการสมภารเจ้าวัด เป็นเวลา สามสิบหก พรรษา และในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พระอธิการประยุทธ์ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์พระครูสัญญาบัตรที่จรชท พระครูสัญญาบัตรเจ้าอาวาสวัดราชชั้นโท ในนามพระครูศาสนกิจจานุโยค พระครูศาสนกิจจานุโยคถึงแก่มรณกาลในวันที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิริรวมอายุ เจ็ดสิบแปด ปี พรรษา ห้าสิบหก กำหนดพระราชทานเพลิงศพ สรีระร่างสังขาร พระครูศาสนกิจจานุโยค อดีตเจ้าอาวาสวัดดอนตะลุง ในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยพิธีจะเริ่มต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอเชิญศิษยานุศิษย์ พุทธศาสนิกชน พุทธบริษัททั้งหลาย ในการนี้ด้วยเทอญ